กระทรวงแรงงานชี้แจงว่า ค่าจ้างขั้นต่ำมีการปรับแน่ แต่ตัวเลขจะเป็น 492 บาท ตามที่คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยเสนอหรือไม่ หรือเป็นเท่าไหร่ยังตอบไม่ได้ แต่จะเร่งให้เร็วที่สุด เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ สลส ได้มีการยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลประกาศปรับค่าจ้างพร้อมกับการควบคุมราคาสินค้าไม่ให้แพงเกินไป และการสร้างหลักประกันการทำงาน รวมทั้งกรณีอื่นๆ เช่น เปลี่ยนมาตรการประกันสังคมที่เป็นธรรมดา เช่น เปลี่ยนมาตรการประกันสังคมที่เป็นธรรมแก่คนทำงาน ให้ใช้รัฐวิสาหกิจเป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำ ให้รัฐบาลวางนโยบายในการจ้างงานพร้อมกับให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยเป็นต้น คสลท.และสลส.ระบุว่าได้ยื่นข้อเสนอดังกล่าวให้รัฐบาลไปเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2564 เพราะค่าจ้างแรงงานไทยมีราคาต่ำ การทำงานระยะสั้นไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย ไร้หลักประกันทั้งแรงงานในระบบและนอกระบบ จึงไม่สามารถจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัวได้เพียงพอ อีกทั้งปัจจุบันราคาสินค้าอุปโภคบริโภคได้ปรับราคาสูงขึ้นอย่างมาก เช่นหมูไก่ ไข่เนื้อ ข้าวสาร น้ำมันพืช ก๊าซหุงต้ม น้ำมันเชื้อเพลิง ค่าพาหนะเดินทาง ค่าทางด่วนและอื่นเกือบทุกรายการ นอกจากนั้นยังมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เนื่องจากรัฐบาลได้มีนโยบายสั่งการให้หน่วยงานของรัฐและเอกชนปรับวิธีการทำงานโดยพนักงานลูกจ้างข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจทำงานบ้าน Work from Home และให้นักเรียนนักศึกษาเรียนออนไลน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้ประชาชนต้องแบกรับภาระค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตและอื่นๆที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่บางส่วนถูกเลิกจ้างตกงานขาดรายได้ อยู่ในภาวะที่เดือดร้อนกันอย่างทั่วหน้าทั่วประเทศ แม้ว่ารัฐบาลจะเยียวยาช่วยเหลือแต่ก็เป็นเพียงระยะสั้นๆ ภาคเกษตรกรรายย่อยก็ต้องเผชิญกับภัยพิบัติธรรมชาติไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ รวมทั้งราคาผลผลิตเองที่พอจะผลิตขายเลี้ยงชีพได้ราคาก็ตกต่ำ โดยเฉพาะราคาข้าวเปลือก จึงฝากความหวังที่เหลืออยู่กับการรอเงินจากสามีภรรยาและลูกหลานที่เข้ามาขายแรงงานในภาคอุตสาหกรรมและบริการในเมือง คสลท.และสลส.ระบุว่าที่ผ่านมารัฐบาลยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาการปรับค่าจ้างพร้อมกับควบคุมราคาสินค้าไม่ให้แพงเกินไป ซึ่งประชาชนต่างรับรู้ทั่วกันดังที่ปรากฏเป็นข่าวทุกวันจนเป็นคำกล่าวว่าข้าวของแพงแต่ค่าแรงแสนจะต่ำ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นข้อเสนอที่จำเป็นต้องทำคือการขอให้รัฐบาลประกาศปรับค่าจ้างขั้นต่ำโดยค่าจ้างที่เสนอไปในปีนี้เป็นตัวเลขและข้อมูลที่คสลท.ได้ทำการสำรวจค่าใช้จ่ายจากคนงานในพื้นที่ต่างๆประมาณ 3,000 คนครอบคลุมภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายรายวันที่เป็นค่าอาหาร 3 มื้อ ค่าเดินทาง และค่าใช้จ่ายรายเดือนที่ประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าเลี้ยงดูครอบครัวบุพการี เป็นตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 492 บาท ตามหลักการขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ จำนวนเงินที่คนไทยจะเพียงพอเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ที่ 712 บาทต่อวัน ข้อมูลปี 2560 แต่ด้วยข้อกังวลในเงื่อนไขและสถานการณ์ต่างๆ คสลท.และสลส.จึงได้ประชุมร่วมกันและเสนอตัวเลขการปรับค่าจ้างขั้นต่ำในปี 2565 ในราคาวันละ 492 บาท ให้เท่ากันทั้งประเทศ และให้รัฐบาลประกาศโครงสร้างค่าจ้างเพื่อสะท้อนการปรับค่าจ้างในแต่ละปีอย่างเป็นระบบ เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2565 นายสาวิตแก้วหวาน ตัวแทนคสลท.และสลส.และคณะได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น ณ ห้องฉัตรมงคลชั้น 6 อาคารกระทรวงแรงงาน เพื่อหารือเรื่องความคืบหน้าการขอปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ โดยมีนายบุญชอบ ปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงานเข้าร่วมด้วย นายสุชาติกล่าวว่าจากการหารือกับคสลท.และสลส.ตามที่ได้ยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลประกาศปรับค่าจ้างนั้น ได้ให้สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานไปพิจารณาศึกษาในรายละเอียดถึงการจัดทำโครงสร้างอัตราค่าจ้างขั้นต่ำว่ามีความเหมาะสมหรือเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน คสลท.สรุปประเด็นการเข้าพบรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเกี่ยวกับการปรับค่าจ้างขั้นต่ำมีดังนี้นะคะ เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำมีการยืนยันว่าปรับแน่ แต่ตัวเลขจะเป็น 492 บาทตามที่คสลท.เสนอหรือไม่ หรือเป็นเท่าไหร่ยังตอบไม่ได้แต่จะเร่งให้เร็วที่สุด สำหรับเรื่องการทำให้ค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั้งประเทศ จะพยายามไปหาแนวทางให้แล้วจะมีการสั่งตั้งคณะทำงานเพื่อดำเนินการเรื่องโครงสร้างค่าจ้าง เพื่อจะได้เลิกถกเถียงเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ แต่ค่าจ้างขั้นต่ำเป็นค่าจ้างแรกเข้า จากนั้นจะปรับขึ้นโดยอัตโนมัติทุกปี จะสั่งให้ข้าราชการหาตัวเลขลูกจ้างในภาคราชการทุกกระทรวงทั่วประเทศว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เพื่อเสนอต่อนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลให้มีค่าจ้างที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้คสลท.เสนอว่าลูกจ้างภาครัฐเกือบทั้งหมดเป็นลูกจ้างชั่วคราวเหมาจ่าย แต่ได้ค่าจ้างต่ำไม่มีสวัสดิการใดๆ โดยเมื่อไปเรียกร้องผลักดันหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอ้างว่าข้าราชการและลูกจ้างภาครัฐไม่อยู่ภายใต้การบังคับใช้กฎหมายแรงงานทุกฉบับ เรื่องการเบิกจ่ายเงินลาคลอดบุตรที่คณะรัฐมนตรีครม.มีมติเพิ่มขึ้นจาก 90 วันเป็น 98 วันนั้น ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงนามในการแก้ไขกฎหมายประกันสังคมแล้ว และส่งให้ครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้า และจะเสนอต่อรัฐสภาเพื่อประกาศบังคับใช้ต่อไป โดยสาระคือสำนักงานประกันสังคมจ่าย 4 วัน นายจ้างจ่าย 4 วัน ส่วนการให้สามีลาช่วยภรรยาเลี้ยงดูบุตร 15 วันนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขอเวลาไปศึกษา ขอบคุณแหล่งข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบข่าวสารเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ